สวัสดีครับ วันนี้ลุงขาวมีหมูสามชั้นผัดตะไคร้มาฝาก เมนูง่ายๆทำไม่ยาก ทำแล้วกินได้อร่อยดี มีประโยชน์มากมาย อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีตะไคร้ซอย ซอสหอยนางรม หอมซอย กระเทียม พริกจินดา น้ำตาลทราย พริกไทยดำ กะปิ หมูสามชั้นมากน้อยตามต้องการ เดี๋ยวเราจะมาโขลกกระเทียม พริกจินดา กะปิ พริกไทยดำใส่ไป เอาละ หลังจากเราโขลกกันจนปวดแขนแล้ว เราก็จะพอละ จะโขลกละเอียดโขลกหยาบก็แล้วแต่ชอบเลย หน้าตาจะประมาณนี้เลย เอาละ หลังจากทุกอย่างพร้อมแล้ว เราก็จะเริ่มมันเลย หมูสามชั้น ใส่ไป เดี๋ยวเราจะมารวนหมูสามชั้นก่อน เพื่อให้น้ำมันมันบางส่วนมันออกไป เวลาเราเอาไปผัดมันจะได้น้ำมันไม่เยอะ เอาละ หลังจากเรารวนหมูจนเหลืองได้ที่แล้ว เราก็จะตักน้ำมันออก หลังจากเราตักน้ำมันออกแล้ว เราก็ใส่ พริกจินดากระเทียมพริกไทยกะปิที่เราไปโขลกไว้ลงไป แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย ซอสหอยนางรมนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน แล้วก็หอมซอยใส่ไป มากน้อยตามต้องการ ปรุงรสให้ได้ตรงตามความต้องการเลย ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นเลย ตามด้วยตะไคร้ซอยเลย เอาละ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย เป็นไงบ้างครับ หมูสามชั้นผัดตะไคร้แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดู ทำแล้วไม่อร่อย ไม่เป็นไรครับ ทำใหม่ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็อร่อยเอง เชื่อลุง สำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย